จะร้องไห้เลยค่ะ ร้องเองอินเองซึ้งเองขนลุก แอร์เปิดเบาๆได้ไหมคะ แม้การจะชมว่าตัวเองซ้อมสื่ออารมณ์ก็ไม่กล้า <laughs> นะคะ ผ่านไปค่ะ เพลงเศร้าๆหนึ่งเพลงนะคะ อาจจะโดนใจหลายๆคนในวันนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ความรักเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ ตอนนี้ยังว่างอยู่นะคะ เรามารักกันไหมคะ อะไรนะ บ้าเรายังว่างอยู่ <laughs> อย่าอย่าส่งเสียงกรีดร้องขนาดนั้นนะคะ <laughs> สุดท้ายค่ะ เพลงนี้ค่ะ จะขาดไม่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะไปงานไหนค่ะ ชื่อเพลงอะไรคะ อ่า เสียงหวานเจียวจ๋าวกันขนาดนี้ ต้องรู้จักและร้องกันได้ใช่ไหมคะกับเพลงนี้ค่ะ ถ้างั้นขอให้ทุกคนช่วยกันร้องด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เคยฟังในวันนี้ก็ถือโอกาสฟังวันนี้แล้วก็ทำความรู้จักกับเบสไปเลยนะคะ กับเพลงแห่งหัวใจค่ะ